ให้อาหารนกฟลามิงโก้เป็นยังไงบ้างนะครับมินิน มาเร็วเรียกเร็วกุ๊ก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 มานี่เราหันมาแล้วอุ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย อย่ามาแย่งฉันนะฉันกินก่อนนะเมื่อกี้ให้กินไม่ยอมกินนะโอ้โหดูตอนนี้มาแย่งมินินกันใหญ่นะครับ โอ้อ่ะกินหน่อยกินหน่อยอ่ะตัวไหนก็ได้อ่ะแบ่งกันกินแบ่งกันกินนะโอ้ยดูอร่อยกันใหญ่ อุ้ยสูบสูบสูบอุ้ย โอ้โห อุ้ยอุ้ยแป๊บเดียวหมดอ่ะเพื่อนๆหมดอ่ะ โอ้โห
มินินฟินเฟอร์
นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปป้อนอาหารฟลามิงโก้กันนะนี่แบบนี้เลยนะนี่อาหารผสมน้ำแบบนี้นะครับ นำไปเลยนำไปเลย นี่เราเข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วนะครับ
มินินฟิน
ต้องนี่ล้างขาเลยนะมีน้ำยาไว้นะเพื่อนๆเนี่ย ฆ่าเชื้อก่อนนะครับ
Okay.
ฆ่าเชื้อนะครับ
ตอนนี้เป็นโอกาสของมินินนะครับ
ถือดีๆครับถือดีๆครับฟลามิงโก้เยอะแยะมากเลยอ่ะ โหนี่แบบอยู่แบบใกล้ชิดนะเนี่ย โหดูดินี่ มีอาหารตกตรงพื้นเนี่ยเขาก็มากินนี่เดินมาแล้วเดินมาแล้วยังไงยังไงเนี่ยตัวเนี้ย ให้อาหารนกฟลามิงโก้เป็นยังไงบ้างนะครับมินิน มาเร็วเรียกเร็วกุ๊ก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 มานี่เร็วหันมาแล้วอุ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวยกุ๊ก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 เรียกสิเรียกเร็วฟลามิงโก้ นี่เอาอาหารมาให้กินแล้วอุ้ยตัวนี้สวยจริงๆอ่ะมินินเนี่ยสีชมพูเนี่ยอันนี้ยื่นไปเลยยื่นไปเลย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละมากินแล้วมากินแล้วโอ้นี่มัวแต่เล่นน้ำกันนะฮะ เล่นน้ำกันอยู่เลยอ่ะ
มินินฟิน
ฮัลโหลฟลามิงโก้ นี่มาแล้วนี่หันเอ้ยหันแล้วมาเห็นหรือเปล่าอ๋อเขาเล่นกันอยู่เขาเล่นกันอยู่ อุ้ยนี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่หันมามองเอ้ยบอกอุ้ย สงสัยอิ่มหรือเปล่าเมินเมินเมิน อ่ะตัวนี้มองอ่ะมาถ้ามองก็มาจัดหน่อยจัดหน่อยเนี่ย อ่ะกินหน่อยกินหน่อย อุ้ยกินแล้วนี่ตัวนี้บอกอุ้ยอร่อยมากเลยเพื่อนๆไหนมินินหัน กินมากเลยโอ้ดูดูดูโหเริ่มมาแย่งกันแล้วนะฮะโอ้โหดูดิ โอ้ยมาแย่งกันแล้วครับ โอ้นี่บอกอย่ามาแย่งฉันนะฉันกินก่อนนะเมื่อกี้ให้กินไม่ยอมกินนะโอ้โหดูตอนนี้มาแย่งมินินกันใหญ่นะครับ โอ้อ่ะกินหน่อยกินหน่อยอ่ะตัวไหนก็ได้อ่ะแบ่งกันกินแบ่งกันกินนะไหนมินินบอกเขาดิว่ายังไงนะ เข้าคิวนะครับใช่ไหม เข้าคิวนะครับอย่าแซงคิวกันนะโอ้โหหนูกินกันใหญ่ กินใหญ่เลยเพื่อนๆนี่ใกล้ๆเลยนะนี่ฟลามิงโก้ใกล้ๆชัดๆเลยนะ โอ้ยนี่ตัวนี้ยังกินโอ้โหนี่โอ้ยอร่อยอร่อยโอ้ยโอ้ยสูบสูบโอ้ยดูอร่อยกันใหญ่ โอ้ยสูบสูบสูบโอ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้ยแป๊บเดียวหมดอ่ะเพื่อนๆหมดอ่ะ โอ้ย โอ้ยเป็นไงมินินฮะมินินชอบอ่ะโอ้นี่ เป็นความสุขของเด็กเขาเลยนะครับเนี่ยโห เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยด้วยใช่ไหมมินินเนี่ยให้อาหารฟลามิงโก้นะเนี่ย โอ้ยกินเกลี้ยงเลย
Wow.
โอ้โหหมดยังหมดยัง
มินินฟิน
อิ่มแล้วหมดเกลี้ยงเลยนะครับโอ้โหนี่ ยังไงยังไงยังไงจะไปไหนระวังตกน้ำนะเฮ้ยเข้าไปอ่ะ อ๋ออยากให้ตัวหน้าสีชมพูเหรอ อ๋อสีมินินเขาชอบสีชมพูน่ารักเนี่ยแต่สีชมพูเขาอิ่มหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเพื่อนๆเนี่ย โอ้ดูดิ มินินเขาก็ชอบตัวนี้มากเลยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้สีสวยมากเลยดูดิแต่มันอิ่มแล้วอะตัวนั้นเดินหนีอะมันตัวเล็กหรือเปล่ามันเด็กอยู่ไงเห็นไหมตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยเนี่ยสีชมพูเนี่ย เออเขายังเด็กอยู่ไงเนี่ยตัวเนี้ยโอ้ยเล็กสุดเล็กสุดสีสวยเพื่อนๆดูดิสีส้มๆอ่ะ กินน้ำอยู่เหรอระวังเราจะตกน้ำอ่ะฮะเราจะตกน้ำไปอยู่กับฟลามิงโก้เขาเนี่ยฮะ เออนี่
มินินฟินเฟอร์
<laughs> นี่ตัวนี้ไปแล้วนี่ตัวนี้ไปแล้วโอ้ยนี่กำลังตามมินินออกมา โอ้ดูชอบชอบ โอ้ดูชอบชอบไหนมินินมองพ่อหน่อยสิ โอ้ยังกินไม่หยุดนะยังกินไม่หยุดนะ น้ำอร่อยมากเลยใช่ไหมเป็นน้ำผสมอาหารเขาอะ
Okay.
เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบใจก็ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยครับ วันนี้มินินขอตัวลากลับบ้านก่อนครับบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์